หันว้าย
ตกใจหมด
ขวานโต้งนะคะ ขวานโต้งกำลังหัวโล้นนะคะแม่แม่โอ้ยน้องไผ่ตกใจ
หัวโล้นแตก
เอาทักทายนะคะแม่แม่ทักทายทักทาย ทักทายก่อนเลยนะคะแม่แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำเมิน วันนี้นะคะ เราได้มาหาหนุ่มให้น้องบัวตองนะคะ หนุ่มมาริโอนะคะแม่แม่ หันหน้ามามองเราด้วยนะคะ
อ้วนนี้
อ้วนจำม่ำเลยนะคะแม่ น้องไพมองเห็นไกลๆคิดว่าเป็นช้างเพศเมียนะคะ เป็นยังไงบ้างควานตรง
ไม่เป็นไร มา
มาดูนะคะแม่แม่
ดูหลักดูอะไรด้วย
มาดูหลักด้วยนะคะว่าบัวตองของเรามาแล้วจะอยู่ยังไงนะคะ
เอาอ้อยมาฝากด้วยนะครับเอาอ้อยมา
แล้วก็เราได้ตัดอ้อยมาฝากหนุ่มไว้ก่อนนะคะแม่แม่วันที่2นะคะ เราจะได้นำบัวตองมา หาหนุ่มนะคะ
อ้อยมาบำรุงก่อนนะครับ
เอาอ้อยมาบำรุงพ่อพันธุ์ก่อนก็แล้วกันนะคะแม่แม่
ได้ยินว่าผลงานเด่นนะครับช่วงนี้
ได้ยินว่าผลงานเด่นนะคะ
ผลงานกำลังเด่นเลยนะครับกำลังฮอต
หนุ่มน้อยเนาะ
หนุ่มน้อยวัย13 ปีครับ
หนุ่มน้อยวัย13 ปีนะคะแม่แม่ แต่มีชื่อเสียงโด่งดังใช่ไหม
โด่งดัง ลูกสอง
<laughs> ลูกสองแล้วนะคะ หนุ่มน้อยไฟแรง
แล้วก็ ให้เกิดอีกเยอะอยู่นะ
<laughs>
แต่ว่าแค่นี้ก็คือไวแรง
มาขอฝากบัวตองไว้ด้วยนะ ขอให้หมานๆนะคะ
ดอมาริโอ
สีดอมาริโอนะคะแม่แม่ จำมั่มน่ารักนะคะ หันว้าย
ตกใจหมด
ขวานโต้งนะคะ ขวานโต้งกำลังหัวโล้นนะคะแม่แม่โอ้ยน้องไผ่ตกใจ
หัวโล้นแตก
เอาทักทายนะคะแม่แม่ทักทายทักทาย ทักทายก่อนเลยนะคะแม่แม่ ขวานโต้งบอกว่าเจอบ่อยนะคะ สีดอโพเงินก็เป็นอย่างนี้นะคะแม่แม่ ครั้งแรกเอาอ้อยมาให้กินก็กินอยู่ดีๆนะคะ พอชิมแล้วโอ้คงบอกว่าอ้อยไม่หวานหรือเปล่าควานโต้ง นะคะ เราไม่ใช่ควานเขานะคะแม่แม่เป็นเรื่องปกตินะคะ ของช้างเพศผู้นะคะ
เอาอ้อยลงมาไหนอ้อยมา เอาไว้ เอาลงมาไหน
ลงนี่ก็ได้ค่ะ
ข้างๆเนาะ ข้าง
ลงนี่เลยกลางนี่เลยค่ะ
นี่บอก
ได้ค่ะ
นี่ก็เป็นอ้อยนะคะหนึ่งรถกระบะนะคะแม่เราจะมาบำรุงพ่อพันธุ์นะคะ เราไปตัดอ้อยมาแล้วเราก็ได้แวะเอามาให้ช้างพ่อพันธุ์นะคะแม่บำรุงนะคะ
ไปก่อนแล้วจะโยน
นี่นะคะ
ไปตัดเอาเลย ไปเก็บไร่ ถึงบอกไอ้กัน
ให้ชิมแล้วอย่าโยนลอยฟ้ามานะมาริโอ <laughs> ควานต้องมองหน้ามองหลังด้วยนะคะเพราะทักทายเราก่อนเลยนะคะ
ทักทายอยู่ ทักทาย
<laughs> ของแท้นะคะ น้องไพก็ขออนุญาตแม่ถ่ายอยู่ไกลๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเขาควานตัวจริงเขาไม่อยู่นะคะแม่อยู่แต่แม่ควานนะคะ ควานเขาไปตัดหญ้านะคะ นะคะก็เป็นอ้อยที่เราตัดมาวันนี้นะคะน้องไพกับควานโต้งนะคะได้ไปตัดอ้อยตัดเสร็จก็ได้แวะเอามาส่ง หนุ่มเลยนะคะแม่ ขนหนุ่มพ่อพันธุ์นะคะเพื่อที่อยากได้เจ้าตัวเล็กนะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้นะคะแม่
อ้อยเยอะไหม ที่อ้อยทุกวันนะได้หมดเลย นะ
โอ้ยควรต้องโยนแล้ว ระวังนะระวังนะมองข้างหลังด้วย ไม่ได้มาทำอะไรเอาอาหารมาส่ง เมื่อกี้แทบหลบไม่ทันนะคะแม่ ทักทายเราก่อนเลยนะคะรู้ว่าเราไม่ใช่ควานของเขานะคะ
ดึงเลยเต็มที่เลย เต็มที่เลย
นะคะ เอาอ้อยมาส่งแล้วก็บอกแม่ควานบอกว่าให้บำรุงให้เต็มที่นะคะ
ของพี่เลยถ้าจะได้อ้อยไปตัดเอาเลย บ้านคุณขาซื้อไว้แล้ว7 ไร่ FC ซื้อไปให้ แต่ว่ามัน คนเข้าไม่ค่อยถึง ก็หวานข้าวแล้ว นี่ไม่ค่อยว่างก็เลยเอามาก่อนเดี๋ยวไม่มีเวลา
มันต้องไปหาไม้แล้วนั่นระวังนะ
นะ
คิดว่าไปหาอาวุธ <laughs> หันตูดให้แล้วหันบั้นท้ายให้แล้วสงสัยโอ้โอ้ ควานโต้งไปขุนช้างเขาเยอะเดี๋ยวตกมันนะ
เต็มที่แล้ว เริ่มทำ
จะเลี้ยงเหมือนเจ๊หมื่นเราไม่ได้นะคำควานโต้ง
มาเลยตัดไปเลย
<laughs> นี่นะคะแม่
เดี๋ยวต้นอ้อยมันแข็ง นะ ปล่อยได้ไง
ก็จะประมาณนี้นะคะแม่บรรยากาศบ้านหนุ่มๆนะคะแม่
ผสมไอ้
เราก็ได้มาเอาอ้อยมา
เยอะเลยนะเท่าไหร่
ให้กับน้องๆช้างของเราได้กินรอนะคะเอาช้างมาให้ก่อนเพราะว่าวันที่2เราถึงจะได้เอาน้องบัวตองเข้ามาหาหนุ่มนะคะแม่ๆมาบำรุงพ่อพันธุ์ไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ มันต้องเป็นยังไงบ้างบอกแม่ๆหน่อย
ก็อ้วนดีครับ
อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีนะคะแม่
ยังไม่ได้ดูด้านหลัง
เราจะไปดูด้านหลังนะคะ
ดูจูก่อน
บรรยากาศบ้านหนุ่มมาริโอก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เองนะคะน้องไพเองก็ต้องขอตัวลาแม่ๆ FC ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ